สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับ กับผมหนุ่ยการตลาดวันละตอนนะครับ ในช่วงการตลาดวันละคันนะครับ วันนี้ก็มารีวิวรถไฟฟ้า อี วี นะครับ ให้ฟังอีกครั้งหนึ่งหลังจากห่างหายไปนานเนาะก็คือ Tesla นี่ครับ Tesla คันนี้ Tesla Model Y นะครับ คันนี้เป็นสเปค ยู เค รุ่น Long Range เนาะ Long Range เนี่ยผมจะอธิบายแบบนี้ วันนี้ที่มารีวิวไม่ได้มารีวิวตัวรถแต่มารีวิวว่า แบตเตอรี่ใช้งานได้จริงเนี่ยจำนวนกิโลเมตรเนี่ยค่อนข้างแม่นยำไหม วันนี้ก็เลยลองขับมากำลังจะไปไหว้พระที่สระบุรีนะครับ ออกจากบ้านที่กัลปพฤกษ์มาเมื่อเช้าต้องให้ดูแบบนี้ เมื่อเช้านี่ครับผมโพสต์ไปที่เพจเนาะตอนเช้านี่ผมก็เข้าผ่านหน้าจอของ Tesla เลยนะ เช้าชาร์จเต็มได้ ห้าร้อยยี่สิบ กิโลเมตรนะครับ ตอนนี้จอดแวะพักอยู่ที่ปั๊มแถวนี้ครับ นี่ปั๊มบางจากแถวๆนี้แถวแถวอยุธยาแล้วนะเราเข้าอยุธยาแล้วนะครับ จริงๆวิ่งมาจากบ้านมาปั๊มเนี่ยใช้ระยะทางเท่าไหร่นะเดี๋ยวผมให้ดูอีกรอบนึงก่อนอ่ะไปไหนแล้วล่ะเมื่อกี้อ่ะนะครับตอนนี้วิ่งมาที่ปั๊มเนาะใช้ระยะทางนะผมให้ดูผ่านตัวนี้เพราะว่าใน Tesla เนี่ยตัวแมปยังใช้ไม่ได้ในบ้านเรา ก็แปดสิบเจ็ดกิโลเมตรนะครับถ้าซูมเข้ามาดูชัดๆเนาะเห็นว่านี่ครับจากบ้านมาใช้ระยะทางแปดสิบเจ็ดกิโลเมตรเมื่อเอาห้าร้อยยี่สิบลบแปดสิบเจ็ด ตอนนี้จอดที่ปั๊ม เหลือ สี่ร้อยสามสิบเอ็ด เนาะถ้าเราหักลบกันดีๆนี่ก็ถือว่า แม่นยำมากนะ ระยะกิโลเมตรที่โชว์นะครับระยะกิโลเมตรที่โชว์กลับมาที่กลับมาที่นี่อะ ระยะกิโลเมตรที่โชว์เห็นว่า กับระยะทางที่ใช้ไปเนี่ยมีความสัมพันธ์กันสูงมากเลย นะครับเนี่ยถ้าเราดูเนี่ยนะครับเราเห็นว่าเนี่ย ค่อนข้างแม่นยำเลยจริงๆตอนที่จอดเมื่อกี้เหลือเป๊ะๆเลยเหมือนกันนะแต่ว่าพอดีเปิดแอร์แล้วก็เข้าห้องน้ำพักหนึ่งกิโลเมตรก็เลยหายไปประมาณกิโลนึงอ่ะเปิดไปประมาณสักค่อนข้างประมาณหลายๆนาทีอยู่ฉันเห็นว่าแบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยค่อนข้างแม่นยำแล้วก็เชื่อถือได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมว่าขึ้นอยู่กับลักษณะการขับ คุณขับเหยียบเร่งเหยียบแรงเหยียบปาดเหยียบแซงเยอะหรือเปล่าถ้าคุณเหยียบเยอะผมว่ามันก็เหมือนกับการขับรถน้ำมันแหละมันน้ำมันก็จะกินเยอะเป็นปกติรถไฟฟ้าก็เหมือนกัน แต่อันนี้ผมขับจากบ้านมาเนี่ยส่วนใหญ่ผมใช้ระบบ Auto Steer หรือว่า Auto Pilot ใน Tesla ฉะนั้นตัวรถยนต์ก็จะรักษาความเร็วเนาะรักษาอัตราเร่งแบบขับแบบค่อนข้าง smooth ด้วยตัวเองในระดับหนึ่งทำให้อัตราการกินไฟฟ้าของมันเนี่ยค่อนข้างสม่ำเสมอแล้วก็เชื่อถือได้จึงทำให้นะครับระยะทางอันนี้กับระยะทางตัวนี้เนี่ยที่มันเหลือเนี่ยจากระยะทางที่วิ่งมาแปดสิบเจ็ดกิโลเมตรเนี่ยถือว่าสัมพันธ์กันมากเอาจริงๆเนี่ยเบี่ยงไปแค่สองกิโลเมตรเองด้วยซ้ำเบี่ยงไปแค่หนึ่ง สอง หนึ่งถึงสองกิโลเองนะครับฉะนั้นอ่ะมาตรงนี้ครับ ใครที่สนใจรถยนต์ไฟฟ้าวันนี้แล้วกังวลว่าเอ๊ะแบตเตอรี่ใช้จริงได้เท่าไหร่ สิ่งสำคัญคือขึ้นอยู่กับสไตล์การขับของคุณ คุณขับกระโชกโฮกฮากไหม คุณขับเหยียบเร่งเบรกบ่อยๆไหม หรือคุณค่อยๆขับเหมือนกับการขับรถน้ำมันที่ขับให้ประหยัดเนาะ ฉะนั้นผมว่าวันนี้เนี่ยแบตเตอรี่ค่อนข้างดี แล้วก็ดีกว่าที่หลายคนเคยคาดการณ์ หลายคนชอบบอกว่าแบตเตอรี่จริง เหลือเท่านี้จะต้องเผื่อไว้สัก ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่จากประสบการณ์ที่ลองขับ อี วี มาจริงแล้วกว่า สิบ คัน พบว่าขึ้นอยู่กับสไตล์การขับของคุณ แบตจะใช้ได้เต็มไม่ได้เต็มตามที่มันแสดงผล คุณขับมันดีหรือเปล่านะครับ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งตอนครับของการตลาดวันละคันนะครับ โดยผมหนุ่ยการตลาดวันละตอน เดี๋ยวรอบหน้าจะมารีวิวรถยนต์ไฟฟ้า Tesla Model Y ให้ดูอีกนะ กับกุญแจ Key Fob ที่หลายคนสนใจกุญแจรูปรถ แต่วันนี้ไม่ได้ติดมา แล้วรอติดตามกันนะครับผม สวัสดีครับ